สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ปัดโชติชัย วันนี้ก็มีโอกาส ได้มาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากที่ห่างหาย ไปค่อนข้างนาน นะครับ เว้นว่างจาก การ เดินทางไปหาสมุนไพร การผลิตสมุนไพร แล้วก็การทำงาน หลายๆอย่าง วันนี้ก็ มีโอกาสได้มา พูดถึง สาเหตุของโรคไม่ติดต่อแบบพื้นๆ ไม่ซับซ้อนและฉบับเข้าใจง่าย ภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ก็เป็นวัฏจักรของโรค ไม่ติดต่อที่ครอบคลุมเกือบแทบทุกโรคก็ว่ากันได้ แต่วันนี้ผมจะมาเน้นเรื่องอาการของโรคที่เกิดจากความเสื่อม ทางร่างกายที่แสดงอาการผิดแปลก แยกเซลล์เป็นถุงเป็นก้อนเป็นปรสิตที่ไม่สร้างประโยชน์ในร่างกายเป็นหลัก นั่นก็คือ การเกิดซีสต์ถุงน้ำ เนื้องอกตามจุดต่างๆในอวัยวะสำคัญ โดยเฉพาะเต้านมและระบบ สืบพันธุ์สตรี การรักษาซีสต์ในร่างกาย โดยเฉพาะซีสต์ที่อยู่ในอวัยวะสำคัญภายใน เช่น ตับไต ลำไส้ ปอด ม้าม มดลูก ปีกมดลูก รังไข่ เต้านม แม้กระทั่งใต้ผิวหนัง ตามข้อต่อ ข้อมือ เป็นต้นนะครับ ผมจะสรุปไว้ก่อนนะครับว่าสาเหตุที่เกิดโรคติดต่อหรือว่าโรคที่เกิดจากความเสื่อมในปัจจุบันเนี่ย ก็คือภูมิคุ้มกันของเรา ทำงานด้อยประสิทธิภาพ สาเหตุที่ภูมิคุ้มกันของเรา ด้อยประสิทธิภาพก็คือจากสารเคมีสารตกค้างต่างๆที่เข้ามาแทรกซึมตามโปรตีน ในร่างกายหรือว่าอวัยวะต่างๆจนทำให้ระบบสมดุลองค์รวมภายในมีปัญหา โอเคครับ ขยายความกันต่อเลย เราจำเป็นต้องรักษาด้วยวิธีการ รักษาระบบสมดุลองค์รวมและสิ่งที่สำคัญที่เรานั้นต้องทำเบื้องต้นก็คือ เราต้องขับสารเคมีสารตกค้างสารส่วนเกินที่ร่างกายไม่ต้องการ แต่เกิดการสะสมไม่ว่าจะรับมาจากอาหาร ที่เรารับประทานสารเคมีที่เราสัมผัส อากาศที่เราหายใจเข้าไป ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ ทำให้เกิดโรคเรื้อรังรักษาไม่หายสักที และก็จะทำให้เราป่วย มีอาการต่างๆนะครับ และเราจะได้ฟังวลีนี้บ่อยๆว่าโรคนั้นโรคนี้ ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจาก สาเหตุอะไรเป็นสาเหตุหลัก โดยเฉพาะมะเร็งเนื้องอกซีสต์ต่างๆเป็นต้น และการรักษาโรคอย่างยั่งยืนนั้นควรใช้วิธี การ ก็คือเราควรสร้างภูมิคุ้มกันภายใน และนำภูมิคุ้มกันภายนอก หรือว่านำสมุนไพรที่ใช้เฉพาะเจาะจงนะครับ ไปช่วยรักษาซีสต์ถุงน้ำตามจุดต่างๆ ให้หาย ได้ด้วยกลไกของธรรมชาติบำบัด บำบัดให้ร่างกายสมบูรณ์ โรคก็จะถูกขับออกมาอย่างเป็นธรรมชาติและหายไปในที่สุด เพราะว่าโรคจะไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงได้ บำรุงร่างกายแต่ไม่บำรุงโรคนะครับ บางคนก็ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นดี ยาตัวนั้นตัวนี้ดี แต่ว่าคุณเป็นเนื้องอกเป็นถุงน้ำเป็นซีสต์ หรือว่ามะเร็งนะครับ ไปทานเสริม ร่างกายให้แข็งแรง แต่คุณลืมไปว่าพวกเนี้ยพวกถุงน้ำพวกซีสต์พวกอะไรเนี่ย พวกเนื้องอกเนี่ย ร่างกายเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ มันก็เหมือนไป บำรุงโรคด้วย บางคนเข้าใจผิด บำรุงร่างกายแต่ไม่บำรุงโรคนะครับ นี่คือหัวใจสำคัญที่หมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยโบราณจักต้องมี เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาสุขภาพของผู้ป่วยให้ตรงจุดและดับไฟเป็นสาเหตุของ โรคได้ทันท่วงทีไม่ลุกลามสร้างปัญหาให้เกิดโรคอื่นๆตามมาอีก เพราะว่าสารเคมีสารตกค้างเมื่อสะสมในร่างกายแล้ว ยากที่จะขับออกมาได้หมดนะครับ และต้องใช้เวลา เมื่อร่างกายเราไม่สามารถที่จะต่อสู้ขับสารต่างๆ นี้ได้ร่างกายจะสร้างแอนตี้เพื่อควบคุมสารพวกนี้ ไว้ในรูปแบบต่างๆ เช่นถุงน้ำและการสร้างเซลล์ที่ไม่ก่อประโยชน์ขึ้นมา เหมือนอารมณ์ คล้ายๆ ร่างกายจะเจาะจงที่จะทิ้งพวกสารส่วนเกินเนี่ยสารเคมีสารตกค้างไว้ในอวัยวะบางส่วน เพื่อที่จะรักษา ร่างกายโดยรวมไว้ จนทำให้เซลล์บริเวณนั้นดื้อต่อภูมิคุ้มกัน จึงแสดงอาการออกมาในรูปแบบโรค เช่น ถุงน้ำที่ข้อที่ใต้ผิวหนัง ที่ตับที่ไตลำไส้ รังไข่ปีกมดลูก มดลูก รวมถึงเต้านม เป็นต้น ก็เพราะ ว่าภูมิคุ้มกันเราด้อยนั่นแหละครับ ถึงทำให้โรคพวกนี้เกิดขึ้น ร่างกายจึงไม่สามารถที่จะควบคุม ได้ แม้เราจะตัดก้อนเนื้อก้อนซีสต์หรือว่ามะเร็งทิ้งสุดท้ายกลับมาอีกใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าเราตัด ปัญหาที่ปลายเหตุออกไป แต่ว่าสาเหตุหลักยังแทรกซึมตามร่างกาย ร่างกายเราก็ จะทำวิธีเดิมซ้ำๆแหละครับทำซ้ำๆ กลับมาเป็นโรคเดิมๆอีกบางคนเป็นแค่ซีสต์เนื้องอก เมื่อเรารักษาด้วยการผ่าตัดซ้ำๆร่างกายของเราก็จะ มีปฏิกิริยาหรือว่าดื้อนะครับ ต่อต้านนะครับสารเคมีที่รุน แรงขึ้น จึงจนถึงการ สร้างเซลล์ร้ายหรือว่าเซลล์มะเร็งขึ้นมาได้ ที่ผมพูดมาไม่ใช่ว่าคิดเองนะครับ แต่มันเป็นนกลไกของ ระบบภายในร่างกายที่มีต่อสาร ส่วนเกินหรือว่าสารเคมีภายนอกนะครับ แต่หากว่าเราจัดการต้นเหตุได้ โรคต่างๆที่กล่าวมามันก็จะเกิดขึ้นได้ยาก ใช่หรือไม่ครับ หากใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าต้องการที่จะเข้ารับการขับสารเคมีสารส่วนเกินในร่างกายสามารถปรึกษาผมได้นะครับ ยิ่งคนที่ไม่มีโรค แต่อายุ 30 บวกขึ้นไป มาขับสารพิษอย่างถูกวิธีถือว่าโชคดีกว่าคนที่เป็นโรคมาแล้ว เพราะว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไข อย่าปล่อยให้เป็นโรคค่อยรักษานะครับ เพราะว่าการแสดงอาการของโรคบางโรคอาจทำให้รักษาด้วยวิธีนี้สายเกินไป ผมอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ ปัดโชติชัย จบการแพทย์แผนไทยสาขาเภสัชกรรมไทยนะครับ เป็นหมอแผนโบราณมานานกว่า 13 ปี มีประสบการณ์ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ เกี่ยวกับโรคต่างๆ โรคทั่วไปนะครับผมมากกว่าหลายพันเคสนะครับ ยินดีขอมอบความรู้และประสบการณ์ตรงเพื่อสุขภาพที่ดีกับคุณและคนที่คุณรักนะครับ รู้ทันรู้ป้องกันรู้รักษา โรคจะไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงได้ บำรุงร่างกายไม่บำรุงโรค ด้วยธรรมชาติบำบัดรักษาระบบสมดุลองค์รวม หากว่าเป็นประโยชน์ขอให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나.